อันนี้คือบ้านเดี่ยวอลินดาของฉัตรหลวงโครงการ สิบเก้า นะคะ ที่นี่เขาขายเพียง สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โครงการฉัตรหลวง สิบเก้า นะคะ จะมีสะพานที่เราออกแบบมาให้ถึงกว้างขวางถึง สิบแปด เมตรนะคะ จะข้ามคลองมาเลย อยู่ในส่วนของโซนด้านหน้าโครงการนะคะ เราจะมีถนนร่นไว้ให้ถึง สามสิบ เมตรค่ะ อันนี้คือโซนด้านหน้าเลย ก็เพื่อรองรับลูกบ้านจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ยูนิตค่ะ ถ้าอยู่กันเยอะๆแล้วจะได้มั่นใจได้เลยว่ามันไม่แออัดนะคะ อย่าไปดูหน้าโครงการนิดนึงว่าป้อมยามเราสวยมาก นี่นะคะ นี่คือป้อมยามของเรา ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของป้ายหน้าโครงการนะคะ และทางเข้าโครงการค่ะ จะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีทั้งรปภและกล้องวงจรปิดค่ะ และประตูที่นี่นะคะ จะเป็นประตูในส่วนของระบบจดจำป้ายทะเบียน อ่า สมมติว่าถ้าเป็นรถของเราเองนะคะ รถของลูกบ้านเองปุ๊บเนี่ย พอเราลงทะเบียนไว้ พอมาถึงตรงนี้ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติเองนะคะ ก็คือจะเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยให้กับลูกบ้านด้วย ว่าถ้าสมมติว่าเป็นรถของใครไม่รู้มาเนี่ย ก็คือจะต้องแลกบัตรกับรปภเท่านั้นนะคะ โดยพอเข้ามาแล้วปุ๊บนะคะ ประตูเนี่ยจะปิดอัตโนมัติเองทันทีนะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าเข้ามาปุ๊บปิดเลยแล้วต่อไปนะคะจะมาเห็นในส่วนของถนนโครงการค่ะจะกว้างสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง เมตร ตามที่เห็นเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆ และในส่วนของบ้านเดี่ยวค่ะ จะอยู่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ โดยตัวบ้านเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกันหมดทุกหลังนะคะ เรามาดูในส่วนของหน้าตาบ้านกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในส่วนของบ้านตัวอย่างแล้วนะคะ ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยโรงจอดรถเนี่ยสามารถจอดได้ถึง สาม คันจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะคะ ว่าปูนทำไมเทมาถึงแค่ตรงนี้ อย่างที่บอกเลยมันเป็นบ้านตัวอย่างเราเลยปูหญ้าไว้ซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นบ้านจริงอะค่ะปูนเนี่ยจะไปถึงริมถนนเลย ก็คือจะจอดรถได้จริงๆ สาม คันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในตัวบ้านกันแล้วนะคะ อันนี้คือบ้านเดี่ยวอลินดาของฉัตรหลวงโครงการ สิบเก้า นะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวบ้านเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลย แต่ก่อนที่เราจะพาไปดูในบ้านนะคะ เราบอกก่อนเลยว่าบ้านเนี่ยจะมีฟังก์ชันทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องเก็บของและสามารถจอดรถได้สูงสุดถึง สาม คันเลยค่ะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูฟังก์ชันแต่ละส่วนของตัวบ้านกันค่ะ โดยบ้านเดี่ยวอลินดาที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีพื้นที่ตั้งแต่ ห้าสิบสองจุดห้า จนถึง หนึ่งร้อย ตารางวาเลยค่ะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกชมทำเลที่ลูกค้าชอบได้เลยว่าต้องการเล็กกลางหรือใหญ่นะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาคือตัวบ้านของเขาเนี่ยจะเท่ากันทุกหลังนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าเลือกแปลง ห้าสิบสองจุดห้า ตัวบ้านเนี่ยจะได้แบบนี้เลยนะคะ แต่แค่พื้นที่รอบบ้านของลูกค้าเนี่ยจะลดน้อยลงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกร้อยตารางวาอ่ะตัวบ้านก็เท่าเดิม แต่ลูกค้าจะเหลือพื้นที่ด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ โดยตอนนี้นะคะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของห้องรับแขกค่ะ โดยทางโครงการก็จัดห้องรับแขกเนี่ยสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลย พร้อมกับวางทีวี แล้วก็เคาน์เตอร์ได้เรียบร้อยเลยนะคะ โดยวัสดุที่โครงการใช้ค่ะยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือยังใช้เป็นกระเบื้องเช่นเดิมนะคะทางชั้นหนึ่งและเหมือนเดิมเลยค่ะ เข้ามาเนี่ยบ้านเนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรเก้า สิบ นะคะ จะทำให้บ้านไม่ร้อนค่ะ ในส่วนถัดมาที่อยู่ติดกับห้องรับแขกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว คอนเซปต์โครงการเนี่ยก็จะออกเป็นห้องครัวฝรั่งนะคะ เพื่อเหมือนกับว่าใช้ island ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวไปเลยนะคะ แล้วก็ทำครัวเล็กๆน้อยๆเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์วัยรุ่นสมัยนี้ หรือครอบครัวบางครอบครัวที่ไม่ได้ทำอาหารกันหนักมาก ทางโครงการเนี่ยก็ยังลงเสาเข็มไว้ให้หลังบ้านด้วยนะคะ โดยเสาเข็มหลังบ้านเนี่ยจะลงไว้ให้ถึง สาม ต้น และเป็นเสาเข็มเดียวกับตัวบ้านนะคะ ลงไปความลึกอยู่ที่ประมาณ สิบแปด จนถึง ยี่สิบห้า เมตร ขึ้นอยู่กับชั้นดินค่ะ โดยจะใช้เป็นเสาเข็ม อาร์ ยี่สิบสอง ตอนนี้รู้สึกเหมือนเขาจะยังต่อเติมอยู่นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นห้องครัวให้กับลูกค้าดูว่าสามารถทำได้จริงๆอ่ะตอนนี้นะคะ ช่างเนี่ยเทพื้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะสามารถเหลือพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณถึงเมตรสี่สิบนะคะ ค่ะพอเห็นส่วนของหลังบ้านกันไปแล้วนะคะ เรามาเห็นส่วนของข้างบ้านกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปเลยว่าอันนี้ช่างกำลังต่อเติมเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ บ้านหลังนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือ หกสิบ ตารางวา เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าพื้นที่เนี่ยมันกว้างขนาดไหน แต่อาจจะไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเห็นช่างกำลังต่อเติมอยู่นะคะ ด้านข้างอันนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ของ หกสิบ ตารางวาที่เหลืออยู่นะคะ โดยเราจะลงเสาเข็มไว้ให้เช่นกัน สามารถที่จะต่อเติมได้ชัดเจนเลยนะคะค่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันห้องอื่นๆกันบ้างนะคะ โดยชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องนอนผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะ โดยห้องนอนผู้สูงอายุเนี่ยตัวประตูของเขาเนี่ยก็จะกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซนค่ะ ก็คือรองรับสำหรับวีลแชร์ในอนาคตได้เลย ก็คือไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนประตูนะคะ แล้วห้องนอนเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับเตียงขนาด สาม ฟุต ถามว่าทำไมห้องนอนผู้สูงอายุต้องอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเผื่อว่าไม่ต้องการให้ผู้สูงอายุเดินขึ้นข้างบนนะคะ จะได้ลดการเกิดอันตรายลงนะคะ หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ค่ะทางโครงการเนี่ยยังออกแบบห้องน้ำให้อยู่ในห้องนอนอีกด้วย โดยห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่าทุกห้องในบ้านเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าเผื่อเป็นวีลแชร์หรือว่าผู้สูงอายุมีคนช่วยดูแลนะคะ พร้อมกับทางนี้เราติดตั้งอุปกรณ์ผู้สูงอายุไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นของโมเกนรองรับน้ำหนักได้ถึง ร้อยกิโลเลยค่ะ และก็มีราวจับของโมเกนเช่นกันนะคะ ประตูอลูมิเนียมอันนี้ที่เป็นประตูบานสไลด์เนี่ยก็คือมีให้หมดเลยนะคะ ก็คือพูดเลยว่าตรงนี้พร้อมหมดทุกอย่าง เดี๋ยวช่วงต่อไปกันค่ะ เราไปดูในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางกันนะคะ โดยห้องน้ำส่วนกลางเนี่ยของเขาเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นป้ายเลยก็คือเขาใช้ American Standard ทั้งหมดนะคะ แล้วที่เราชอบเลยก็คือกระเบื้องของเขาเนี่ยเป็นลายหินอ่อนทั้งหมดนะคะ แล้วห้องน้ำเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะสูงโปร่ง แขกเราเนี่ยไม่สามารถเห็นห้องน้ำได้ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยซ่อนอยู่ตรงทางเดินนะคะ จะทำให้บ้านเนี่ยดูเรียบร้อยมากขึ้นนะคะเดี๋ยวลองดูห้องน้ำก่อนได้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดู Master Bedroom กันก่อนนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าห้อง Master Bedroom เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆนะคะ สามารถวางเตียง King Size โต๊ะทำงาน และยังวางโซฟาเป็นห้องรับแขกและทีวีได้อย่างชัดเจน และแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ในห้อง Master Bedroom เนี่ยยังมี Walk-in Closet แบ่งเป็นโซนแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้เลยว่านี่ขนาดวางตู้เสื้อผ้าแล้วนะ ยังเหลือพื้นที่ที่ในการแต่งตัวเนี่ยอีกประมาณเกือบเมตรแปดสิบจนถึง สอง เมตรเลย และในห้อง Master Bedroom เนี่ยจะมีในส่วนของห้องน้ำค่ะ อยู่ในห้องเลยก็คือห้องนี้ค่อนข้างที่จะครบครันเลย ซึ่งห้องน้ำเนี่ยยังใช้เป็นตัวสุขภัณฑ์เหมือนเดิมเหมือนกับข้างล่างเลย แล้วเป็นลายหินอ่อนเช่นกันค่ะ ติดตั้งในส่วนของ ฝักบัวนะคะที่เป็น rain shower แล้วก็ส่วนของสุขภัณฑ์ก็ยังเป็น American Standard อยู่ค่ะ คราวนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในห้องนอนที่สองกันแล้วค่ะ ก็มีขนาดเล็กลงมาจากห้องนอนใหญ่นิดนึง แต่ก็ยังถือว่ากว้างขวางอยู่ เพราะสามารถวางเตียง ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตได้ปกติเลย แล้ววางตู้เสื้อผ้านะคะ โดยโครงการเนี่ยก็ออกแบบให้เป็นห้องนอนของเด็กนะคะ สามารถนอนได้สองท่าน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เรียบร้อยเลย ก็ถือว่ากว้างขวางใช้ได้เลยนะคะ และห้องนอนต่อไปค่ะจะเป็นห้องนอนขนาดเล็กที่สุดของตัวบ้าน แต่ก็ไม่ถือว่าเล็กซะทีเดียวนะคะ โดยห้องตรงนี้เนี่ยทางโครงการเนี่ยตกแต่งให้เป็นห้องนอนเด็กนะคะ จะเห็นได้เลยว่าวางเตียงขนาด สาม ฟุตได้อย่างสบายเลยพร้อมกับตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จัดเป็นโซนเด็กเล่นได้อย่างลงตัวเลยนะคะ อันนี้อย่างที่เราเห็นกันเลยนะคะ ว่าห้องนอนข้างบนเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ห้อง จะมี หนึ่ง ห้องนอน Master Bedroom ที่เป็นห้องน้ำอยู่ในตัว และ สอง ห้องตรงนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันก็คือตรงนี้เลยค่ะ โดยห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันก็ยังวัสดุเหมือนเดิมค่ะ เป็นลายหินอ่อนเช่นเดิมนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ ชั้นสองค่ะยังเหลือพื้นที่ตรงระเบียงตรงหน้าห้องของเด็กให้อีก โครงการนะคะมีติดตั้งราวกันตกไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เผื่อว่าการอุบัติเหตุเกิดขึ้นในอนาคตค่ะค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่เราลืมพูดไปนะคะ ก็คือบันไดของตัวบ้านค่ะ เห็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ไม้จริง เป็นวัสดุทดแทนนะคะ เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ หายห่วงได้เลยในส่วนของเรื่องปลวกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบก็คือลองเดินดูได้นะคะ บันไดทุกขั้นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแน่น แน่นมากๆ คือเดินแล้วไม่มีเสียงยุบเยียบยุบเยียบเลย และทางโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจคือลูกตั้งหรือลูกนอนนะคะ จะเห็นได้เลยว่าลูกนอนเนี่ยเท้าเราค่อนข้างที่จะยาวเราต้องขอโทษด้วย แล้วจะเห็นว่าเราสามารถแบบวางบนบันไดเนี่ยได้พอดีเท้านะคะ ไม่ใช่แบบเอ้ยบันไดมันเล็กไปหรืออะไรสามารถเดินได้เต็มเท้าเลย แล้วบันไดเนี่ยออกแบบมาอย่างดีเลย คือเดินเราไม่ชันนะคะ ลองดูตากล้องเราได้ อาจจะเห็นได้เลยนะคะ เดินแล้วมีเสียงอุ้มเยี่ยมไหม ไม่มีแล้วแบบเออเต็มเท้าค่ะ จากที่เราพาเดินดูบ้านทั้งหมดแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าบ้านเดี่ยวของ Chatluang โครงการ สิบเก้า เนี่ย ให้ลูกค้าถึง สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และสามารถจอดรถได้สูงสุดถึง สาม คันเลยนะคะ ถ้าฟังก์ชันถึงขนาดนี้ลูกค้าคิดว่าเขาจะขายบ้านราคาเท่าไหร่ ฝนคิดว่าขายเท่าไหร่
ต่ำๆก็น่าจะประมาณหกล้านมั้งคะด้วยที่ดินแล้วด้วย
อ่าที่นี่เขาขายเพียง สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ในราคาพื้นที่เริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวานะคะ แต่อย่างที่บอกเลยว่า ห้าสิบ ตารางวา ก็ได้ฟังก์ชันบ้านที่สูงขนาดนี้เลย ก็คือ สี่ นอน สี่ น้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และจอดรถได้ถึง สาม คันนะคะ ก็ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้และคุ้มค่าเงินมากๆเลย ถ้าเทียบกับที่อยู่ในทำเลโซนรังสิตคลองสามแล้วนะคะ และอย่างทำเลรังสิตคลองสามอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าถือว่าเป็นเส้นทางเนี่ยที่ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเชื่อมกับเส้นทางอีกหลายเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพหลโยธิน รังสิตคลองหนึ่ง คลองสองนะคะ หรือแม้แต่สนามบินดอนเมืองที่ค่อนข้างที่จะใกล้กับทางตัวโครงการของเรานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ห้างสรรพสินค้า บิ๊กซี โลตัสนะคะ และในส่วนของเส้นคลองสามทั้งหมดเนี่ยยังมีปั๊มน้ำมันปตทนะคะ รองรับลูกค้าได้อย่างชัดเจนเลย และไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงเรียนก็ไม่น้อยหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสารศาสตร์สวนกุหลาบรังสิตนะคะ และยังมีในส่วนของโรงเรียนนานาชาติอื่นๆอีกนะคะ ที่รองรับลูกค้าได้อย่างครบถ้วนเลย จะเห็นได้เลยนะคะว่าบ้านราคา สี่หนึ่งเก้า เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเงิน ฉัตรหลวงเนี่ยยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมเลยว่าบ้านดีราคาถูกเหมือนเดิมเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าโครงการของเราเนี่ยจะมีเปิดตัวสมาชิกบ้านแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือบ้านแฝดบอนนี่ค่ะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่าราคาที่เท่าไหร่ แต่รับรองเลยว่าจะต้องถูกใจลูกค้าแน่นอน ในฟังก์ชันที่ไม่น้อยหน้าไปกว่าบ้านเดี่ยวเลยนะคะ จะเป็นอีก option หนึ่งในราคาย่อมเยา เราจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามทางหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ว่าเราจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะเปิดเมื่อไหร่ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ